ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ที่นี่ดวงชะตาของคุณสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์และการอ่านโหราศาสตร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2565 ให้กับ 12 ราศีนะคะ เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเราก็ต้องบอกว่า Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุข พบเจอเรื่องราวที่ตื่นเต้นและพบเจอเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นเดือนที่เริ่มต้นใหม่สำหรับพวกคุณเนาะ เอาแหละ การอ่านของโอ๊ตเนี่ยจะแบ่งมาทั้งหมด 4 section นะคะ ก็คือ section แรกเนี่ยก็จะเป็นของการใช้ strategy หรือโหราศาสตร์ เข้ามาอ่านให้เป็นเรื่องของการงานและการเงิน ส่วน 3 รูสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความรักโดยการใช้ไพ่ tarot card เป็นตัวอ่านให้ โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สถานการณ์ ก็คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกดูได้ที่ description วิธีการแบ่งลัคนา ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ราศีเกิดเนี่ยจะเป็นแบบไทยแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ คลิกดูได้ที่ description ด้านล่าง แล้วก็มีเว็บเป็นเว็บของ My Hora นะคะ เป็นตัวเชื่อมในเรื่องของการเช็คลัคนานะคะ ก็ไปผูกดวงผูกอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยขึ้นมาดูดวงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า
ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะจ๊ะ ก็เข้าสู่การพยากรณ์โหราศาสตร์ระบบ 10 ลัคนาเนาะ ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมมีอีเวนต์ดาวย้ายทั้งหมด 3 ดวง ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าไปสู่ราศีพฤษภในเรือนวินาศของเจ้าชะตา ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนในเรือนการงาน ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีเมษในเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภ จะสังเกตว่าในเรือนลาภะเรือนโชคลาภนั้น เมื่อมีดาวพุธนะคะ เดินวิปริตเข้าไปในเรือนลาภะ มีดาวศุกร์ดาวการเงินเข้าไปกุมกับราหูและมฤตยูที่เห็นในราศีเมษนั้น เป็นภพเรือนที่เรียกว่าภพเรือนโชคลาภ มองว่าชาวมิถุนเนี่ย จะได้ดีเพราะคำพูดตัวเอง เจรจาต่อรองอะไรพยายามพูดหวานๆเข้าไว้ มักจะได้โชคลาภจากคำพูดคำจาของคุณอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนนิดนึง เมื่อดาวอังคารนะคะในวันที่ 17 พฤษภาคมเนี่ยยกเข้าไปที่ราศีมีนในเรือนกัมมะ หรือเรือนการงานของคุณ เจอดาวพฤหัสบดีและดาวเกตกุมร่วมอยู่ในนั้น มองว่ามีโอกาสที่จะ มีปัญหาในที่ทำงานหรือด้วยความที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงอาจจะนำพาปัญหามาได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความใจเย็นและรอบคอบ รู้จักประเมินสถานการณ์ให้ถูกหลักเนาะในเรื่องของการงาน ยิ่งดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เรียกว่าดาวแห่งเรื่องของชื่อเสียงอำนาจ ไปตกวินาศอย่างเงี้ยมันหมายถึงเรื่องของการทำอะไรก็ต้องรู้จักรอบคอบเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ถ้าคุณทำอะไรไม่รอบคอบ การเงินมองว่าได้รับทรัพย์ที่มาจากเรื่องของโชคลาภออนไลน์เด่น คนที่ทำงานสายอินฟลูเอนเซอร์มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนใหม่ๆ หรือใครที่เป็นพนักงานฟรีแลนซ์ทำแบบฟรีแลนซ์อิสระรับจ้างอิสระเนี่ยในโลกออนไลน์ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีนะ แม่ค้าออนไลน์เนี่ยการไลฟ์สดการออกหน้ากล้องบ่อยๆ ก็จะส่งผลให้ยอดขายคุณดีมากขึ้น มองว่าคุณค่อนข้างที่จะทำอะไรดีขึ้นด้วยการใช้วาจาของคุณเนี่ยแหละเป็นตัวหาเงินให้คุณ การเงินเกิดสภาพคล่องมากขึ้นเนื่องจากดาวศุกร์นะคะดาวแห่งการเงินยกไปที่ราศีเมษในเรือนลาภะ ลาภะหมายถึงโชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภใหม่ๆ ส่วนใหญ่มาจากคำพูดคำจาและสื่อออนไลน์เนาะ เรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยมีบ้างไหมมองว่าดาวราหูเนี่ยเข้าอยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ยมันมีก็จริงนะแต่ว่าดาวมฤตยูดาวทำลายล้างดาวบาปเคราะห์เนี่ยมันอยู่ในเรือนโชคลาภเหมือนกัน มันก็เหมือนว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอดาวมฤตยูยกออกก่อนในช่วงประมาณเดือนกรกฎาเนาะตอนนี้ก็มีโอกาสได้รับโชคเหมือนกันแหละแต่ก็เล่นอะไรก็ดูดีๆแล้วกันเนาะมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือมันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าโชคลาภที่มาจากคำพูดมักจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเนาะพอมาดูในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เรามองว่ามันมีรายได้เข้ามานะ แต่การเงินก็ยังสวิงอยู่เนื่องจากว่ามีดาวอาทิตย์นี่แหละเข้าไปตกในภพภูมิที่เสียเรามองว่าให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาหน่อยอาจจะมีการผิดใจกันหรืออาจจะมีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งการชื่อเสียงเนาะแล้วก็เป็นภพเรื่องของเพื่อนฝูงในเรือนสหชะของราศีมิถุนก็มองถึงเรื่องของ partner เพื่อนฝูงอาจจะมีการพูดคุยไม่ถูกหูถูกรอยกันเท่าไหร่นักทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะระมัดระวังให้มากๆก่อนทำอะไรก่อนพูดคุยอะไรกับใครก็ต้องใจเย็นๆถึงว่าจะได้ดีเพราะคำพูดตัวเอง เพราะฉะนั้นชาวมิถุนในเดือนนี้1คือเราต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาอารมณ์ร้อนเอกสารบางอย่างเนาะทำอะไรก็ต้องรู้จักรอบคอบแล้วกันนะจ๊ะ
มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์คนโสดของชาวราศีมิถุน สถานการณ์ในอดีตของคนโสดชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ The Empress ไพ่พลังงาน Wheel of Fortune บวกกับไพ่พลังงานของตัว Queen of Pentacles ทีเมส ไพ่ Death Judgment Nine of Cups เรามองว่าในอดีตของคนโสดเนี่ย อย่าแป๊บนึงนะ ในอดีตของคนโสดเนี่ย มันมีเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามา หรือบางท่านเพิ่งได้เคลียร์หรือ <laughs> ได้จบลงกับความสัมพันธ์ของคนคุยในอดีตมา เป็นคนโสดที่ เรียกได้ว่า ไม่ใช่โสด 100% น่ะ มีคนคุย แต่คนคุยของคุณมามาหายหายจนคุณเริ่มที่จะแบบตัดสินใจที่จะพอกับคนคุยคนนี้ แล้วคุณก็ กลับมาอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง เป็นคนโสดที่มีความอิสระในตัวเองมากขึ้น มันเหมือนว่าเป็นไพ่ Death ขึ้นมากับ Wheel of Fortune แล้วก็จบมีไพ่พลังงานของตัวJudgment เนี่ย มันเหมือนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์น่ะ คนคุยของคุณมันเหมือนมามาหายหายกลับกลับหรือแบบ มันยังไม่เจอคนที่ชัดเจนนะคุณก็เลยไม่อยากจะคาดหวังในความรักเท่าไหร่ในอดีต คุณก้มหน้าทำแต่งานหาแต่เงิน ดูแลตัวเองเป็นตัวหลักเป็นแบบหลักมากกว่าการที่แบบ หาความรักเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่า บางท่านเหมือนกับแบบว่าคุยกับคนนี้ได้สักระยะหนึ่งอยู่ๆเขาก็หายไปแบบงงแต่คุณก็ไม่ตามนะ คุณก็ปล่อยเขาไปแบบอย่างนั้นน่ะ คุณก็แบบคิดว่าถ้ามันใช่มันก็วนกลับมาเอง แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสกับความรักเท่าไหร่ อ่ะขอมาดูเดือนนี้สิ เดือนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคนโสด จะมีคนเข้ามาไหมเดือนนี้ หนึ่งไม้เท้าแล้วมองว่ามันมีเรื่องโปรเจกต์ในเรื่องของการงานการเงินใหม่ๆเข้ามานะ เมื่อหนึ่งไม้เท้ากับไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะมันมีการไฟมันมีการที่แบบว่าจริงจังกับการใช้ชีวิตช่วงนี้ The Hermit คุณค่อนข้างจะแบบ หันหลังให้กับความรักนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความรักนะ คุณมีความรักเข้ามานะจากไพ่ The Lover อะตัวเลือกมากมายเข้ามาหาคุณแต่คุณยังไม่พร้อมจะมีใครในตอนนี้ คุณเลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆไปก่อนสถานการณ์ความรักไพ่มันออกประมาณว่า King of Pentacles เนี่ยมันมีเรื่องราวที่เรียกว่า ยังไงดีล่ะ ต้องการความชัดเจน ต้องการความมั่นคงในชีวิตก่อนในช่วงนี้ ถ้าความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ดีในช่วงนี้คุณก็เลือกที่จะไม่เอาเลยนะ คุณก็เลือกที่จะแบบปล่อยวางปล่อยผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามันมีเหตุการณ์ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกตระหนักได้ว่า ถ้าจะคบใครหรือรักใครสักคนเนี่ย คุณต้องเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจะไม่เลือกคนที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มามาแล้วก็ไปเหมือนลมอะไรเงี้ย คุณไม่เอาแล้วอ่ะ คุณก็เลยตระหนักรู้ว่าถ้าจะเจอใครที่ดีคุณค่อนข้างจะแบบ ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องแบบให้แบบว่าแสดงความอดทนให้มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ในตอนนี้อ้นมองว่าคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นซะส่วนใหญ่ จากหน้าไพ่ของคิงเหรียญคุณค่อนข้างจะแบบอยู่ในช่วงการมือขึ้นน่ะในเรื่องของเงินน่ะ คุณก็เลยเกี่ยวในตรงนี้ไปซะส่วนใหญ่มากกว่าการที่แบบว่ามาวิ่งไล่ตามความรักอ่ะ ขอดูหน่อยสิว่าบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อ Seven of Swords เรามองว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค แล้วมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ป่วยๆอ่ะ คือเข้ามาแล้วก็ไป เข้ามาแล้วก็ไปทำให้คุณรู้สึกระแวงความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา คุณกลัวนะ แต่ว่าคุณก็ยังแบบเปิดใจในระยะหนึ่งแต่ก็คือไม่ลงไปเล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณเป็น Emperor ที่นิ่งมากขึ้นในเรื่องของความรัก เพราะคุณเคยเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์มา คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เดือนนี้ก็มีคนเข้ามาแหละแต่ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ประเมินในความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ ๆ ว่ามันเป็นยังไง มันโอเคไหมมันแย่ขนาดนั้นไหมหรือว่ามันจะดีไหมคุณค่อนข้างจะแบบ ไม่แบบตัดสินใจโพงพางเลยว่าเฮ้ยคนคนนี้คือคนที่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณจะเลือกที่อยู่นิ่งๆ ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์อยากคุยกับคุยไม่คุยฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรประมาณเนี้ย อ่ะขอดูหน่อยสิว่า สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย Luna Lapis Oracle Card เขาจะบอกอะไรกับเรา ลูน่าอยากจะบอกอะไรกับเรา ไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วคุณจะต้องรู้คุณค่าตัวเองคาโมไมล์รอบๆ เดซี่รอบๆเนี่ยมันเหมือนแบบว่าแทนเรื่องของความรัก กระต่ายตัวนี้หมายถึงรู้จักคุณค่าตัวเอง เราเลยมองว่าความรักนั้นไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอน คุณไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของการที่รีบหาในความสัมพันธ์ ถึงเวลาคุณจะหามันเจอเอง คุณไม่ต้องแบบ พยายามที่จะต้องหาหรือพยายามที่จะต้องเข้าไปแบบพูดคุยขนาดนั้น หรือแบบพยายามที่จะต้องแบบรีบชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป Sunlight มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ มันยังเป็นการเริ่มต้นใหม่ ๆ อยู่ในช่วงนี้ มันเลยเรียกว่ายังไม่เรียกว่าการที่แบบเจอปุ๊บปั๊บแล้วเข้าพัฒนาเลย มันเป็นค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปมากกว่าเนาะ อ่ะขอดูหน่อยว่า ไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal จิตวิญญาณของสัตว์ เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับเรา ไพ่มันขึ้นตัวพลังงานของ Paradox Spirit เขาบอกประมาณว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อไป ตระหนักถึงความเป็นจริง ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรัก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถึงเวลาแล้วมันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา ปลดปล่อยความเป็นร่าเริงของคุณ อย่าถึงสักระยะหนึ่ง Butterfly Spirit เขาก็จะบอกว่า มันจะเป็นเรื่องของ พลังงานการขนส่งที่แบบเขาเรียกไง transportation is beautiful มันเหมือนว่า มันเหมือนแบบ เขาเรียกไงดีล่ะ ให้อารมณ์เหมือนประมาณว่า การที่คุณเป็นตัวเอง ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแบบที่ตัวเองเนี่ยต้องการ หรือทำอะไรที่ตัวเองต้องการ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของคุณที่จะดึงดูดความรักดีๆเข้ามา ไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะต้องเข้าหาหรือ take action ปล่อยมันไปแบบผีเสื้อค่ะ คือค่อยๆแบบชมนกชมไม้ชมอะไรไปไม่ต้องรีบร้อน ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนของมันเนาะ ขอดูหน่อยสิว่า ไพ่ของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ ราศีเขาอาจจะชาวราศี Virgo ราศีกันย์ คนชาวราศีลิบราราศีตุล ชาวราศีทอรัส ราศีพฤษภค่ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีพฤษภราศีตุลและราศีวอโกราศีกันนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ สามารถไปเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ให้กับคนโสดอ่ะมาดูที่คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง สถานการณ์คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรักในอดีตเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ Wheel of Fortune The Empress T-Maze ไพ่พลังงานของตัว Hermit King of Cups King of Pentacles สามเหรียญ Ten of Pentacles เรามองว่าสถานการณ์ในอดีตของคนสองคนในเรื่องของความรักเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรที่เรียกว่า ความรักที่ต้องการความชัดเจน แต่ว่าช่วงเวลานี้ต่างฝ่ายต่าง ยุ่งในภาระหน้าที่ของตัวเองเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยมันเหมือนว่าดีเป็นช่วงๆในอดีตที่ผ่านมาเหมือนอยู่ๆก็หายไปแบบงงๆแล้วกลับเข้ามาแบบงงแล้วก็หายไปอีกแบบงงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นัก เราเลยมองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของการที่ เรียกได้ว่า ความสัมพันธ์ ค่อนข้างที่จะ ไม่รีบร้อน เหมือนคุยคุยกันไปเรื่อยๆ จุดจุดหนึ่งพอต้องการความชัดเจนมันกลับเป็นว่าเวลาและจังหวะในชีวิตยังไม่ได้เราเลยมองว่ามันเป็นช่วงการที่คนสองคนต้องพูดคุยกันไปก่อนแล้วก็มีการแบบเขาเรียกไงดีล่ะมันมาหายในความสัมพันธ์เนื่องจากว่าต่างฝ่ายอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก 100% อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ในช่วงนี้ภาพพลังงานของตัว10เหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกเรามองว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบความมั่นคงให้กันนะแต่ว่ามันก็ยังเรียกว่ายังไม่ได้เรียกว่า take action 100% แต่ถามว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสได้ take action ไหม เรามองว่ามันก็มีโอกาสที่จะ take action กันนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเดือนนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจากหน้าไพ่บ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ในเดือนนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่พลังงานของตัว8ถ้วย การเดินออกจากอะไรบางอย่าง แล้วก็มีการพูดคุยถึง เรื่องของความรู้สึกของกันและกัน เรามองว่า8ถ้วยนี้น่าจะเป็นการปลดปล่อยความรู้สึก เรื่องราวในอดีตที่ก่อนหน้านี้มันไม่ลงตัว มันจะได้มีโอกาสพูดคุยกันให้ลงตัวมากขึ้น Two of Wands Two of Cup พูดผิด Two of Swords Two of Swords เนี่ยเป็นเรื่องของไพ่สองดาบคือการตัดสินใจ บางท่านก็อยากจะพอกับความสัมพันธ์ บางท่านก็อยากจะมีการแบบเอาให้มันชัวร์ไปเลยว่า สรุปแล้วฉันกับคุณเนี่ยจะยังไงกันแน่ ตอนมองว่าการคุยกันหรือว่าการปรับความเข้าใจหรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์แนวโน้มมันก็มีไปได้อยู่ที่ 62% แต่สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็คือ การพูดคุยการเจรจา เนื่องจากว่าดาวพุธของคุณนั้นอยู่ในกลุ่มเรือนกับราหู อาจจะส่งผลในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคมากเท่าที่ควรนัก เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆทำอะไรก็ต้องคิดวิเคราะห์ดีๆเนาะ มันอยู่ในเรือนลาภะก็จริงมันพูดในเรื่องของโชคลาภก็จริงแต่ว่าเมื่อมันเกิดเรื่องของการขัดผลประโยชน์หรือว่าขัดเรื่องของคำพูดกันเนี่ย อาจจะมีปัญหาตามมาได้ เช่นเราอาจจะมีการแบบกระฟัดกระเฟียงเขามากขึ้น คือช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวมิถุนอารมณ์ค่อนข้างจะแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆเนาะ อ่ะขอดูหน่อยว่าแล้วบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ Two of Pentacles ค่ะ King of Wands Two of Cups เนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ พบข่าวดีในความสัมพันธ์นะต้องใจเย็นๆไพ่ Queen of Swords มันคือความใจร้อนแล้วก็คืออารมณ์ที่ปากเร็วเกินไปก็ต้องใจเย็นๆPage of Pentacles เนี่ยเขาจะมาบอกประมาณว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเป็นยังเป็นเด็กถือเหรียญอยู่อะคือ ต้องประเมินความชัดเจน ต้องประเมินเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึก เธอต้องหาเวลาที่แบบมันใช่แล้วเวลาที่มันแบบ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะคือต้องค่อยๆดูไปก่อน น่าจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วในตอนนี้ อ่ะ ขอดูหน่อยว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่ของตัว Luna Lapis Oracle เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับเราคะ Luna Lapis Oracle อยากพูดอะไรกับคุณ ไพ่บอกรินความแบบคิดมาก ความเศร้าโศก ความเสียใจ ปล่อยวางมันไปค่ะ แล้วทุกอย่างจะมีความดีๆขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่า ไม่ต้องรีบร้อน มันเป็นอะไรที่ดีที่สุด สตาร์ทอ่ะ มันเหมือนแบบค่อยๆค่อยๆเริ่มค่อยๆค่อยๆเริ่มต้นมันไป สิ่งที่ถ้ามันไม่ชัดเจนหรือสิ่งที่ก่อนหน้านี้พูดคุยกันไม่ลงตัว พยายามใจเย็นๆแล้วค่อยพูดคุยเริ่มต้นในการปรับความเข้าใจประเมินดูซิว่า เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่ แล้วเราสามารถให้เขาได้ในจุดนั้นไหมเนาะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal Card เนี่ยอยากบอกอะไรกับเรา Spirit เขาบอกประมาณว่ามันเป็นไพ่พลังงานของปลาไหลไฟฟ้าค่ะ ไพ่พลังงานของ Eagle ก็คือเหยี่ยว และจบด้วยพลังงานของตั๊กแตน ไพ่พลังงานพวกนี้เรามองว่าสถานการณ์ความรักนั้นมันอยู่ในช่วงของการที่จะต้องใจเย็นๆมันมีการแบบพูดคุยกันสปิริตในการพูดคุยกันก็จริงแต่แบบอยู่ต้องรู้จักประเมินความแบบก้าวหน้า ตัวของพลังงานที่เรียกว่า Eagle อ่ะคือเขาเป็นคนที่มองการไกล เหยี่ยวอ่ะเขาจะมองการไกล ทำอะไรก็ต้องรู้จักแบบประเมินสถานการณ์ พลังงานของตัวตั๊กแตนเขาหมายถึงว่าการประนีประนอมค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนปลาไหลไฟฟ้าเขาบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องรู้จัก balance ดีๆมันจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของความคิดเข้ามาเพราะฉะนั้นลองประเมินดูซินั่งทบทวนตัวเองดูซิว่าเราจะเข้าหาเขาแล้วพูดคุยยังไงในการแก้ไขปัญหาในจุดนี้โอ๊ยมองว่าเขาทั้งคู่อ่ะมันมีคำตอบเหมือนกันมันมีคำตอบที่โอเคอยู่แล้วแหละแค่ช่วงนี้เธออาจจะต้องใจเย็นๆแล้วค่อยแบบรู้จักพลิกแพลงในเรื่องของคำพูดนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะ คนราศีกุม คนราศีสิงห์และคนราศี มังกรลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีดังต่อไปนี้นะจ๊ะราศีสิงห์ราศีมังกรและราศีกุมนะจ๊ะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะไปกันต่อสำหรับไพ่พลังงานของตัว มาดูที่คนมีคู่บ้างคนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่มันขึ้นไพ่พลังงานของ Five of Swords ความไม่เข้าใจกันในอดีตเกิดทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนดูนิ่งเงียบแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องในอดีตที่ผ่านมาบางท่านก็เหมือนแบบไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นักมันเหมือนว่าความสัมพันธ์มันมีการระแวงหรือว่าบางท่านมีการทุกข์เสียใจในเรื่องของความรัก อาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องราวของการที่มีเรื่องบุคคลที่3เข้ามายุแยงทำให้ความสัมพันธ์เสียหรือว่าความสัมพันธ์แย่ลงในอดีตนั้น โอเล่มองว่าสถานการณ์ในอดีตค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวในความสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายในความสัมพันธ์นี้ ขอดูหน่อยว่า ในเดือนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่มันขึ้นไพ่พลังงานของ Three of Cups มันสอให้ถึงเรื่องว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่คนคนเดียว ถ้ามันมีปัญหากันนะ เวทีที่โอ๊ตเปิดขึ้นมานี้มันเป็นเวทีของเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีมือที่สาม มองว่ามันจะสิ้นสุดไหม แล้วมองว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายในแบบของมัน The Tower มันมีการสิ้นสุดลง แล้วมันมีใครบางคนต้องเดินออกไปจากจุดๆนี้ มันมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เรามองว่าน่าจะเป็นตัวเราหรือเปล่าที่ตัวเราเริ่มมีการตัดสินใจที่จะแบบ move on จากจุดที่เป็นอยู่บางท่านรอคอยความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันอยากจะพูดคุยกันทำแบบใจดีสู้เสือก็แล้วทำตัวเข้มแข็งก็แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น จนคุณรู้สึกว่าการเดินหน้าออกไปจากจุดนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า แต่มองว่ามันก็เป็นจุดที่เรียกว่าดีเหมือนกันนะในการที่ตรงนี้ เรามองว่าถ้ามันมีเรื่องของความรักเข้ามา แล้วก็มันมีปัญหาเรื่องมือที่สามอ่ะอาจจะไม่ได้คำตอบในเร็วนี้หรอกอาจจะเป็นปัญหาที่แบบว่าต้อง ยื้อกันไปอีกสักระยะหนึ่งแต่โอ๊ตมองว่าถ้าเป็นตัวคุณเดินออกมาไปก่อน แล้วก็ลองอยู่กับตัวเอง รู้จักคุณค่าตัวเองไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วทุกอย่างน่าจะดีขึ้นคุณจะได้พบเจอความสุขที่แท้จริงของตัวคุณก็ได้ถ้าคุณรู้สึกอยากจะพอกับความรู้สึกนี้ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นอย่างไรต่อจ้ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของตรงนี้ บทสรุปแล้วมันจะเป็นอย่างไร ให้บทสรุปเขาบอก Hanged Man ค่ะ บางอย่างคุณอยากจะออกแต่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าพร้อมที่จะไปหรือเปล่า มันมีความสับสนมากมายในชีวิตคุณในตอนนี้ว่า คุณก็อยากจะไปนะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งคุณก็อยากจะอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเคลียร์กับตัวเอง ไพ่เดี๋ยวไพ่ของตัว The World เนี่ยโอจะมองประมาณว่าสถานการณ์ความรักทางไกลมีปัญหามีการระแวงกันเกิดขึ้น หรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันทำให้ใครบางคนต้องเจ็บปวด อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่เจ็บปวดตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องประเมินได้แล้วว่าคุณจะเอาไงต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งจะต้องไปหรือว่า The Lover ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องได้พบเจอความรักที่ดีกว่านี้ หรือว่าเรามองว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่หนึ่งคนก็ได้ เพราะว่า The Lover มันก็แปลในเรื่องของตัวเลือกก็ได้ หรือคุณอาจจะต้องประเมินว่าการที่เป็นอยู่แบบนี้เป็นตัวเลือกของเขาหรือว่าจะยังไงมันเจ็บไหมมันทรมานไหมพอดีกว่าไหมแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองที่ดีที่เจอเรื่องราวที่ดีกว่านี้ ในอนาคตอาจจะยังไม่เจอความรักที่โอเค แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ออกมาจากจุดที่มัน toxic relationship ที่ทำให้คุณเจ็บปวดก็เป็นไปได้ เราต้องรู้จักคุณค่าตัวเองนะ อ่ะขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Lapis Oracle Card เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเรา Luna Lapis เขาอยากจะบอกอะไรเขาไพ่บอกประมาณว่า Sunlight สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ คุณต้องรู้จักปล่อยวาง คุณต้องรู้จักแบบ เดินหน้าออกมาจากจุดที่มันแย่แล้วคุณต้องมองท้องฟ้าได้แล้วว่าท้องฟ้าที่สวยงามมันเป็นยังไงมันเหมือนฟ้าหลังฝนที่ดีเสมอ บางอย่างมันจะต้องรู้จักฉายแสงรู้จักประเมินรู้จักแบบ ส่องลงไปดูซิว่ามีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงนี้บ้าง หรือมันมีเรื่องราวอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณต้องออกมาจากจุดนั้นได้แล้ว มันเป็นการที่คุณต้องรู้จักคำทางจากที่มืดๆเพื่อจะเจอแสงสว่างที่ดีก็คือการออกมาจากจุดที่มันมืดมันดำมืดหรือมันมองถึงว่ามองไม่เห็นปัญหามืดมนคุณต้องรู้จักจุดไฟแล้วคุณจะเดินออกมาเจอพบอิสรภาพและการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณ อ่ะขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่พลังงานของตัว Animal Spirit Card เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับเราจิตวิญญาณของสัตว์เนี่ยอยากจะพูดอะไรกับคุณ จิตวิญญาณของสัตว์นั้นมันบอกประมาณว่า Buffalo Spirit มันเหมือนว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการที่ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปจุดบางอย่างมันเป็นจุดที่เรียกว่าเราไม่สามารถจะ control ในเรื่องอารมณ์ได้แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดที่มันเป็นทุกข์ไพ่พลังงานของ Cat Spirit ต้องรู้จักปลดปล่อยในเรื่องของอิสรภาพรู้จักโหยหาในอิสรภาพตัวเองคุณอยากทำอะไรในช่วงนี้ทำเลยถ้ารู้สึกว่ามันเป็นความสุขของคุณอย่าปล่อยให้ความสุขอย่าปล่อยให้จุดที่คุณต้องแบบแคร์ความรู้สึกของคนรอบๆข้างจนทำให้คุณรู้สึกแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักปล่อยวางแล้วก็ต้องหาอิสรภาพให้ตัวเองโลกใบนี้มันมีเรื่องราวที่โหดร้ายมามากพอแล้วเพราะนั้นทำตามใจตัวเองบ้างก็เป็นอะไรที่โอเค Black Spirit นะคะมันเป็นเรื่องของค้างคาวค่ะมันเหมือนแบบว่าการบางอย่างที่แบบอดทนหรือแบบบางอย่างที่ต้องมีการประเมินนะคะจิตวิญญาณของ สปิริตตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนประมาณว่ารู้จัก ประเมินรู้จัก หาทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอย่าจมปลักกับตัวเองเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักเข้มแข็งรู้จักทำอะไรตามใจตัวเองได้แล้วรู้จักแบบหาอิสรภาพตัวเองแล้วก็ประเมินทางออกที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะ ขอดูหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ เจมินีมิถุน เซอร์จิทารัสราศีธนู ราศีอาเรียสราศีเมษค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีดังต่อไปนี้ค่ะราศีธนูราศีเมษและราศี มิถุนนะคะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงให้กับชาวราศีมิถุนนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยนะที่นี้ด้วยนะมันไม่ได้ดวงแบบส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะโอ๊ตก็เปิดหน้าไพ่จากที่เห็นในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะไม่ได้แบบไปรับรู้เรื่องราวของพวกคุณว่าพวกคุณมีปัญหาแบบนี้แบบนี้โอ๊ต guideline ให้แบบเป็นรูปแบบของการเป็นกลางที่สุดเนาะถ้ามันตรงกับแก๊ปของคุณก็เอาไปปรับใช้เอาแล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า